เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวนวลจันทร์กิ่งนอก ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านตาเปา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต1โรงเรียนบ้านตาเปา ตั้งอยู่ที่ ตำบลเมืองที อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 126 คนค่ะ ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ ให้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 12 คนค่ะ สภาพที่มาและแรงบันดาลใจ จากการเปิดเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ดิฉันสังเกตเห็นว่า เด็กส่วนใหญ่จะเชื่องช้า ไม่พูดเวลาที่คุณครูถามและไม่ค่อยอยู่นิ่ง ขาดทักษะการคิดและด้านภาษา เนื่องจากอยู่ที่บ้านผู้ปกครองส่วนใหญ่ทำงาน จึงไม่ค่อยมีเวลาดูแลบุตรหลาน และไม่มีเวลาในการส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ ให้แก่เด็ก ปล่อยให้เด็กเล่นโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานๆ นอกจากจะส่งผลเสียต่อพัฒนาการทางภาษาแล้ว ยังส่งผลเสียต่อสมาธิของเด็กให้สั้นลงด้วยค่ะ ดิฉันจึงเลือกจัดประสบการณ์ในหน่วยการเรียนรู้ ตัวเลขแสนสนุก เรื่องรู้ค่าจำนวน 1 ถึง 10 เนื่องจากจำนวนและตัวเลขเป็นทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ที่เด็กอนุบาลสามารถเข้าใจได้ และเรียนรู้ได้ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญา และเชื่อมโยงกับทักษะในการใช้ชีวิตประจำวันของเด็ก เช่น การบอกเวลา ตำแหน่ง ความยาว น้ำหนัก ส่วนสูง การวัด และการนับ ซึ่งเด็กอนุบาลส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยชอบตัวเลข เพราะคิดว่ามันยาก และจำไม่ได้ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กในช่วงเปิดภาคเรียนที่ผ่านมา ดิฉันพบว่า เด็กส่วนใหญ่นับจำนวนอย่างไม่เป็นระบบ และไม่มีทิศทาง ปากท่องตัวเลขไปไวกว่านิ้วที่ชี้ ใจร้อน ซึ่งจะทำให้จำนวนที่นับนั้นไม่ถูกต้อง และเรื่องของการแทนค่าจำนวน เด็กส่วนใหญ่จะท่องปากเปล่าได้ แต่ไม่เข้าใจความหมายของสิ่งที่ตัวเองท่อง เช่น เห็นเลข 5 แต่ไม่เข้าใจค่าของเลข 5 ว่าเป็นอย่างไร นี่ถือว่าเป็นปัญหาในเรื่องของตัวเลขและจำนวนสำหรับเด็กอนุบาลที่ดิฉันค้นพบค่ะ นอกจากนี้ดิฉันยังสังเกตพฤติกรรมของเด็ก ซึ่งพบว่าเด็กส่วนใหญ่ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ไม่กล้าโต้ตอบ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าตอบคำถามเวลาที่คุณครูถาม เพราะกลัวว่าจะตอบไม่ถูก จากปัญหาเหล่านี้ จึงเป็นที่มาและแรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันอยากจะพัฒนาทักษะการคิดของเด็กอนุบาล ด้านการนับและการรู้ค่าจำนวน 1-10 กับเด็กอนุบาลปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 นี้ค่ะ ดิฉันได้ดำเนินการจัดกิจกรรม เสริมประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้งทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา จึงได้จัดกิจกรรมในรูปแบบบูรณาการผ่านการเล่น เพื่อให้เด็กเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง โดยสอดคล้องกับความพร้อม วุฒิภาวะ ความสนใจ ความต้องการ และความสามารถของเด็ก สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ กระตุ้นให้เด็กเกิดความกระตือรือร้น อยากรู้ อยากเห็น และมีอิสระในการคิด ดิฉันจึงได้นำปัญหานี้ไปจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานประเด็นท้าทายกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน เรื่องพัฒนาทักษะการคิดสำหรับเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ดิฉันจึงได้ศึกษาหาข้อมูลจากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ ถึงวิธีการพัฒนาทักษะการคิดทางด้านสติปัญญาของเด็ก บนทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ให้กับเด็กอนุบาล สามารถส่งเสริมได้หลายวิธี และวิธีหนึ่งก็คือ การจัดกิจกรรมเกมการศึกษาให้กับเด็กอนุบาล เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง เด็กเกิดทักษะทางการคิด การนับ การสังเกต และรู้ค่าจำนวน เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเองจากวัสดุอุปกรณ์จริง แล้วนำมาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ออกแบบการจัดประสบการณ์โดยใช้สื่อ ใบงาน ให้สอดคล้องตามวัยของเด็ก ผ่านกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมให้เด็กกล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก มีทักษะการคิด การจดจำที่ดี ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอน ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้สัมผัสกับสถานการณ์จริง หรือสถานการณ์จำลองที่คุณครูได้สร้างขึ้น เน้นกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยในคลิปวิดีโอนี้ คุณครูจัดกิจกรรมหน่วยตัวเลขแสนสนุก เรื่องรู้ค่าจำนวน 1-10 โดยใช้เกมจับคู่ตัวเลขและจำนวน มาบูรณาการผ่านกิจกรรมการเล่น โดยใช้บทบาทสมมุติให้เด็กได้เรียนรู้ อย่างมีความสุขและสนุกสนาน เรียนรู้ได้ตามจุดประสงค์ ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรม ขั้นนำ เด็กและครูร่วมกันร้องเพลงนับนก พร้อมทำท่าประกอบเพลง และร่วมกันสนทนาว่าแต่ละตัวเลขมีลักษณะอย่างไร และตัวเลขที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเด็กมีอะไรบ้าง ขั้นสอน 1. เด็กดูบัตรภาพตัวเลข 1-10 พร้อมกับอ่านค่าตัวเลขเป็นภาษาไทย และร่วมกันสนทนาว่าแต่ละตัวเลขมีลักษณะอย่างไร 2. ครูนำสื่อการเรียนรู้มาให้เด็กสังเกต และร่วมกันสนทนาว่าสิ่งที่เด็กๆเห็นมันคืออะไร มีลักษณะอย่างไร พร้อมกับอธิบายวิธีการในการใช้สื่อการเรียนรู้นั้น 3. ครูให้ตัวแทนชาย1คน หญิง1คน ออกมาแสดงบทบาทสมมุติ โดยการไปจ่ายตลาดที่ร้านค้าผลไม้ ครูจะมีตะกร้าให้คนละ1ใบ แล้วให้เด็กจับลูกบอลในกล่องปริศนา จากนั้นให้เด็กนำผลไม้ ใส่ในตะกร้าให้ตรงกับจำนวนที่เด็กเห็นในลูกบอล 4. เด็กและครูร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง ของจำนวนผลไม้และตัวเลข 5. เด็กทำใบกิจกรรมเสริมประสบการณ์การจับคู่ตัวเลขและจำนวน 6. เด็กนำเสนอผลงานของตัวเองหน้าชั้นเรียน และให้เพื่อนๆช่วยกันตรวจดูผลงานว่าถูกต้องหรือไม่ ขั้นสรุป ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปเรื่องจำนวนและตัวเลข 1-10 พร้อมกับร้องเพลงนับนก สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ผู้ประเมินทุกท่านที่ได้เสียสละและประเมินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของดิฉันในครั้งนี้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านคณะกรรมการ ก่อนที่จะไปประเมินการสอนของดิฉันในลำดับต่อไป ขอขอบคุณค่ะ